สวัสดีครับ พี่น้องครับ พี่น้องนะพ่อกับแม่ยิน สิ่งที่เราบ่คาดคิดเหตุการณ์บ่คาดคิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ โทษพ่อกับแม่ก็โทษรถพี่น้อง นางก็เล่นอยู่ตารางไผที่ได้ตั้งใจให้นางไปเฮ็ดเนาะ คนมึนพี่น้องไอ้ซุกซนอะไรก็ได้
แม่ก็ร่างสวยอยู่เทิงสิ่งพ่อก็อยู่เขาห้องน้ำคอยเสียงห้องกาดกาดพี่น้องเอ้ย
อืม อืม เสียงห้องวาดวาดเมื่อวานเนี่ยงวันน่ะ
เพิ่น เพิ่น เป็นอะไรลูก เศร้าเจ็บละไป
สรุปแล้วเห็นใบหมองบาดพอนี่ใหญ่บ่
เห็นแล้ว งามขา
บากับไปมาดอยู่มองข้างอวัยวะเพศเพิ่นครับพี่น้องอยู่ข้างเกือบถือหอยเพิ่น พี่น้องเข้าใจว่าสิเว้าให้ฟังมันเป็น
เบิ่งเลือดนะ
เป็นเลือดใช่ไหม
เบิ่งเลือด
เลือด มอเลือดเด้นะมันซึมออกมา แต่มันบ่ถึงกับสิเย็บนะพี่น้องมันเป็นมันบ่ถึงกับสิเย็บนั่นๆโอเคโอเคโอเค
อืมแม่ผมให้ อืมยังไง
อืม
อย่าดื้อบัดนี้อย่าดื้อเด้อลูกหลานเด้อเจ้าอย่าดื้อ
มันน่ะ มันก็คือจังมีดบาดนี่แหละพี่น้องไง
แม่เราอุ้ยหัวใจสิวายเด้พี่น้องเอ้ยเมื่อยนำเด้
อืม
ย่างบ่ได้เด้นี่
เอา หัวยากว่าได้ยังว่าหัวใส่กล่องอยู่พี่น้อง
หัวเฉย
เออ
อย่าว่าย่างได้ย่างบ่ได้เด้พี่น้อง เพิ่นเจ็บ
อัน
แก้วบาดเมื่อคืนนี่กันนี่ดิ
อัน พอยังอยู่ในห้องน้ำอยู่กำลัง
บ่หลายปานใดดอกแก้วบาดเมื่อคืนนี่ค่ะ
กำลังลุกออกมาได้ยินเสียงห้องว่ายว่ายมนมนลูกเจ้าเป็นหยังเมียมันก็เลียนหูรับหูใหม่จะมาที่หัวเสียบแม่ก็เลยลงไปมันมนหนึ่งค่าขาอยู่ พี่น้องคิดภาพบอกว่ามนหนึ่งแบบเฮ้าหนึ่งกระทะไฟฟ้าแม่สมัยตะกี้เนาะเรา มันมันมหนึ่งธรรมดามันก็หนึ่งบ่ได้เด้มันต้องตัดก้นเนาะเพื่อเอาตั้งในน้ำนะเวลาเอาหนึ่งข้าวเหนียวเสียบไฟฟ้านะก็เลยต้องตัดก้นมันพี่น้องแล้วก้นมันคมเนาะ อ่าเพิ่นเอาไปเอามาเล่นเนาะไผที่คิดออก ไปเอามาเล่นแล้วแบบใส่เข้าไปยี่ทาจังไดบุแล้วมันไปบาดขาเพิ่น อืม ห้องเจ็บจังแม่เจ็บเพิ่นว่า ปาดพอแล้วว่ามันเอาเป็นหยังอีกเออ พอแล้วตกใจเลียนไปเลียดมันไหลเลียดยังจังไหลให้เงิน
ลายก็ลายแท้ๆเลือดนะ
เออ
ไปเบิ่งเลยค่ะคือหนุ่มมาเต็มอยู่ค่ะ
อืมพอแพ้แล้วก็พอแห้งแล้วนะจุกไปนะ คันสิพาไปเย็บแม่เพิ่นว่ามันกับมันยาวซื่อๆแต่มันบ่ได้ถึงกับสิเย็บแบบลึกอะนะ
มันก็คือกันกับมีดบาดไงมันก็
เออ
มันเลิกเติบอยู่แต่มันก็บ่ได้ถึงว่าแบบ
เออ
อันนั้นบ่พอสิไปหาหมอหะนะแต่ว่าเลือดมันทางออกลาย
อืม อืม
อืม
ลุกขึ้นไอ้ยังยังมีออกอยู่เด้ในคันติ่งมันเนี่ย มันแบบว่าบ
ไม่ได้ก้อนเลยบางหนึ่ง
เออบาดมันยังขั้นได้แบบมันขั้นได้ติดนะพี่น้อง
ได้แม่สิล่างให้หลาเข้าเจ็บก่อน
อืม เมื่อกี้นี่
แม่มีอยู่แนวล่างแผล
เมื่อกี้เพิ่นนอนเคิบหลับไปค่ำหนึ่งแล้ววันนี้แม่เพิ่นจิ้งก้อยออกประตูเพิ่นลุกขึ้นคงโยขึ้นหาเจ้านะยังหยดอยู่เด้ เออต้องได้เอายาผงวิเศษนะยา
เบิ่งก่อนทายศแต่นี่หาแมลงก็บ่เศร้าไปหาหมอ
อืม
ให้หมอเขาเอ็กซเรย์พุ่น
อืม
เวลาเจ็บปะลูก หืม มานาเจ็บเหรอคะ
ยาท่าอยู่
อย่าดื้อบัดนี้บัดนี้เด้อเมื่อคืนนี่ก็แก้วมื้อนี่ก็โอ้ยตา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 ย
มึนแฮง
บ่เคยเจ็บจักเถื่อบ่เคยเลือดออกจักเถื่อ
ตั้งแต่เกิดมามีครั้งนี้แหละที่เห็นเลือดลูกไหลเลย
แห้งหลาย
เออครั้งครั้งแรกเลย
ตอนตะกี้นะมีดบาดมือเลือดออก
อืม รู้จักความเลยบาดนี้
มันดื้อ
พี่น้อง คนละอุกอัง
อืม
ผู้ใดเข้าใจนะผู้ใดมีลูกลูกเลือดออกสิเข้าใจความรู้สึกเนาะ
พอเราเพชรอันบ่ม่วนในใจนะพ่อเป็นแบบ
อืม
เป็นบ่ม่วนว่าพี่น้องเขาเราซื่อๆซะ
อืม
คือน้ำเขาเขาเจ็บ ถ้าเขาเจ็บเนี่ยเขายังว่านั่นอันนี้เขาใหญ่ เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
อย่าดื้อเด้อ ได้ยินไหมคะ หือ อย่าดื้อนะ เออนี่ตะบาดนี่แก้มนี่ก็ห้อยเล็บจักเล็บอิหยังนี่เล็บมือบ่นี่ หือ ตายแหละ
ไปโรงเรียนก็สิหยอกกันและก็หมู่คูดกันก็สิว่าไป เป็นจั่งใดอาการบัดนี้
คือจังซี่แล้ว
มึนแรงแม่นคัน
มันไม่ได้มีน้ำตาเลยมันไห้นะมันห้องเอา
เออ เด็กน้อยอิหยังจั่งคันสิเว้าได้ก็ไห้การสิไห้อีหลีคันนางสิไห้เด้อสิบอก เวลาต่อหยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ดังใจไห้แต่บาดเจ็บสาหัสหรือว่าบาดบ่สาหัสจั่งซี้น้อยนักสิไห้
มีแต่ห้องเอา
อืม
อืม
อืมรู้เลยพี่น้อง
มีแต่แม่ให้ถ้าแม่ให้ก็ให้อยู่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งรู้เลยบัดนี้เห็นบ่เพิ่นเจ็บเพิ่นเด้
อืม
เพิ่นย้านนำเพิ่นเห็นเลือดเว้าซื่อๆซะ อืม
เจ็บใช่ไหมตายแล้วเป็นอะไรบัด
อืม
ตายแล้วอืม เป็นยังไง
ต้องทายให้ป้าลุงเบิ่งป้าลุงก็ต้องถาม น้องมะนาวเป็นไงเป็นไงก็สิว่านี่ล่ะพี่น้อง
เบิ่งเลือดนะย่อยอยู่ตั้งแต่บันไดเลย
อืม
ยังไม่ไปล้างออก อืม
เงินหลายให้เงินเพิ่นน่ะคนแข็งแรง
โอ้ยแม่ก็เครียดเดี๋ยวมานาเลย
อืม
อืม พรุ่งนี้ผูกแขนให้แม่ผูกแขนให้ได้ละเด้อ
เป็นเนาะเป็นไสที่แม่นวันเกิดเจ้าของพอดี
มือแม่ที่ต้มไข่ผูกแขนให้อีหละ
มื้ออื่นก็วันเกิด
ต้มไข่อะนะ
เก็บเอามาเก็บใส่วันเกิดพอดีเนาะมานาเจ้าก็ได้ เอ้ย <laughs> คนขี้มันในกล้องถ่ายเพิ่นพี่น้อง
ไปสิซื้อจักรยานให้สิปั่นได้บ่ล่ะฮึเจ็บหลังขา
อั่นเพิ่นเห็นพอถ่ายกล้องพี่น้องเอ้ย
วันเกิดว่าแม่สิซื้อจักรยานให้จักคัน
อืม
เท่าก่อนหนังสือเนาะสะเพาะ
อืมอันผมนี่ก็ เอฟ ซี ก็ถามข้อยก็สิถามคือกันผมนี่หลายแล้วเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเส้นน้อยน้อย มันเลยเบิ่งคือคนบ่มีผม
อ๋อมีอันเอฟ ซี คนหนึ่งเราถามมาอยู่
ถามว่าจั่งใด
ว่าอันเจ้าไส้อันแชมพูยังแซลมอนดอกผมขึ้นนะ มันสิบอกไปเด้อมันก็
เออข้อยก็ขึ้นคือกันเดะ
มันก็ยังแนะนำอยู่แต่ว่า
รู้สึกหนาขึ้น
มันอาจจะเป็นเพราะบางคนหรือเปล่าเขาบ่ฮู้แต่ว่ามันใส่อันนี้มันรู้สึกว่าผมมันน่ะมัน
อืม
มันป่งไหม
มันมีเส้นฝอยๆขึ้นมาเส้นน้อยๆนะ
เออละอันราคาร้อยร้อยกว่าบาทร้อยนิดนิดร้อยหกสิบร้อยห้าสิบนี่แหละ
อ่า ขวดม่วงๆดอกเนาะ
อืม ถ้าถ้าอยากให้ดีนะของอันดาราโฆษณานะขวดหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะของกันชัยนะก็ดีคือกัน
อืม อืมของพี่หนุ่มกรรชัยเห็นบ่
ลองซื้อมาใส่เด้อเออ อันนี้ค่ะมันเป็นอันแชมพูดอกอัญชันตัวนี้ค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าคนซื้อมาใส่กับลูกข่อย มาหน้าก็รู้สึกว่าผมหนาขึ้นเห็นปะ
อืม
อืม
เบิ่งแหน่พี่น้องร้าน
ประหยัดด้วย
ร้านหมู่เจ้าเป็นจั่งใด
ใส่นิดเดียวก็เป็นฟองพี่น้อง
จากมึนๆกลายเป็นหูไปเลย
ซื้อได้ทั่วไปตามร้านอ่าตามมันบิ๊กซีโลตัสเด้อพี่น้อง
เซเว่นมีบ่
น่าจะมี
<laughs> เว้าหยอกน้องมน
เซเว่น
โลตัสพุ่นล่ะเนาะ
โลตัสบิ๊กซี ใช้แชมพูดอกอัญชันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเบิ่ง
เลือด
อืม
หยุดไป เลือด
เลือด
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เป็นไงหนูเจ็บมากเลยเหรอคะ
เก็บไหมเก็บมากไหมลูก
อืม
เบิ่งพี่น้อง อ่านไข้แล้วพี่น้อง ไข้แล้ว
กินได้แล้วเหรอ
มึนหลายบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเฮ็ดตัวเอง
ช่วยด้วยช่วยด้วยเหรอ
ไปเล่นกับเจ้าของเองนะครับไปเล่นนั้น
อืมเห็นไหมนี่เลือด
อืมเห็นบ่พี่น้องเลือด
เห็นไหมเลือด
อืม
ตายแล้ว
มันอาจสิขั้นมันก็เริ่มแห้งแล้วแต่เอาอุดไว้ที่เขาไม่ได้ถือกันประแพร่ห่มถือกัน อันนี้แล้วเขาจะเอาไปปั้นซัก
อะไรแบบนี้
อืมเป็นไหน
อืม มันไม่หอยคือเก่าไหม
อืมขอบใจป้าลุงขอบคุณป้าลุงเด้อพักดูกันนี่
แม่ดูก่อนแม่ดู เป็นบ่ให้เบิ่ง
เออเอาปิดไว้
ไม่เป็นไรเนาะผมเนาะห่อไว้ก่อนห่อไว้ก่อน
ใกล้เนี่ยนะขอบคุณเด้อป้าลุงเด้อ
เศร้าไรหรอพ่อ
เออ
เศร้าไรหรอ
ตอนตอนอยู่ตารางไงป้าเขาจนตกใจก็ไปไปขึ้นรถ
แม่แม่ห่อ
เป็นยังไง บัวนอนล่ะพี่น้องมาเลย อาการไข้แน่แล้วมันเนี่ย
เลือดเศร้าไหลหรอ
อืม เลือดออกบักหลายโอ้ยบ่แม่นมาย่องลูกดอกพี่น้อง เด็กน้อยยังยังอดทนนี่เด้เนาะแม่นบ่แม่ ถ้าเป็นเด็กน้อยบางคนบ่ว่าแต่บางคนเอาข่อยแต่น้อยข่อยเห็นแบบนี้ข่อย ข่อยตายเลยล่ะข่อยนะข่อยไห้อยู่สามมื้อข่อยนะอืม อันนี้อดทนจริงๆพี่น้องเอ้ย มานาน้อยลูกข่อยนี่ ระวังอันน้ำแหลมทิ่มปากนะลูกเนาะ
สลายนี่อร่อย
อร่อยบ่
อืม แซ่บ
กินลูก แต่เพิ่นยังเป็นสะลึมสะลืออยู่เพิ่นเห็นเลือดที่แม่เพิ่นเอาให้เบิ่งอะ ตอนเพิ่นเห็นเลือดเพิ่นยิ่งไห้เด้พี่น้องก็บ่ได้ไห้แบบว่าฮ้องแบบไห้น้ำตาบ่มี
แบบนั้นนะ
เออ
แบบนี้แต่บ่มีน้ำตาน่ะ
บ่มีน้ำตาเด้
อืม
มีแต่ปากเว้าซื่อๆไห้บ่มีน้ำตา
ตายแล้ว
ก็เลยว่าบ่ไห้เพราะบ่มีน้ำตา
อืมตายแล้วกินค่ะกิน
กินลูก แม่บ่เลยเอาใจแล่นไปซื้อหยังอยู่เซเว่นมาให้
ตายแล้ว
สิกินให้บ่
ตายแล้ว
กินลูก ให้ป้าลุงเบิ่งหน้าก่อน
ทำไมมาให้แม่มาอันตราย
ไม้มันบ่แหลมซุมื้อเขาเฮ็ดไม้บ่แหลม กัดกินเออ
กิน
กล้องถ่ายเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นเลยขาดความมั่นใจแบบบ่เป็นส่วนตัวนะบ่เลยเป็นมะลอมะแลนะถ้าแม่นบ่ถ่ายกล้องนี่เป็นลืบคือหยัง กินบ่นั่น เห็นสีดำๆจักสิกินให้เจ้าหรือบ่ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสิกินบ่ กินเบิ่งดู มีผู้เดียวเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใด
เอาไว้ให้แม่ทำขนมให้กิน
บ่กินดอกเบิ่งแล้วบ่ค่อยมัก
มาแม่ขอซะขอหน่อยมา
หาลองเบิ่ง อย่ากวนนะบ่อยากเจ้าของบ่กินก็บ่อยากให้แม่กิน
หนูต้องใส่แผ่นเพิดไว้นะ แผ่นเพิดที่ใส่ได้ปะ นั่นเลือดมันซึม แต่ก็บ่ใส่คือเก่าอะไรเนี่ย
บ่ใส่อันนี้ มีแต่ว่าหาหาผ้าแพรรองเอา
มีแต่ผ่าแพร่เอา
เพราะว่ามันก็ทันได้ติดเด้พี่น้องคันเกิดว่าติ่งว่าหยังเนาะมันก็ซึมออกเนาะ
แต่ก็ว่ายศเศร้ายศแล้วแห้งแล้วคือมือมัน
อืม
นี่อยู่ผู้เดียว มักหัวใจได้อันนี้ได้ มักหัวใจอีแม่
สิคายเด้อ
กินโล